สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะมาดูว่าแนวโน้มของปี หกห้า หรือปีเสือเนี่ย หุ้น sector ไหนนะครับ น่าจะ มานะ น่าจะมานะ อืมนะครับ ก็หลังจากปี หกสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตก็ บวกมานะ โดยเฉลี่ยก็คือบวกมานะครับ ทั้งปีเนี่ย ก็บวกมา <coughs> ตรงนี้นะ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครซื้อตั้งแต่ต้นปีก็ น่าจะมีกำไรนะ น่าจะมีกำไรนะครับ เพราะเซ็ตส่วนมากบวกนะครับ ยกเว้นคุณไปซื้อกลุ่มพวกที่เป็น เนี่ยครับ person ส่วนตัวนี่นะ หรือว่า มีมีกลุ่มเดียว นะครับ ที่มัน ติดลบนะ นอกนั้นก็บวกหมดนะครับ นอกนั้นก็บวกหมดนะ โอเค คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าปี หกห้า นะครับ กลุ่มไหนน่าสนใจ เราก็สนใจเฉพาะกลุ่มที่นี่ไง เอา ห้า อันดับแรกแล้วกัน นะครับ กลุ่มเหล็กเนี่ยยังไงก็มานะ เพราะว่าเหล็กมันแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เหล็กมันแพงขึ้นไปเรื่อยๆ พี อาร์ โอ เอฟ นะ กลุ่มเฉพาะทางนะครับกลุ่มเฉพาะทางนี้ก็ บวกมา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ Packing อ่า Packing ก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ ซี ที Paper นะครับ อ่า Paper นี่ก็น่า น่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนก็ขายของออนไลน์เยอะนะครับ พอขายของออนไลน์เยอะ ก็ส่งของเยอะ พอส่งของเยอะก็ใช้กระดาษเยอะนั่นเองนะ ก็เป็นไปตามไอ้นั่นนะครับ แล้วก็ เอ่อ เหล็กเนี่ยก็คือ มันก็ เนาะใช้แล้วมันหมดไปอ่ะ มันก็ต้องทำถลุงมาใหม่เรื่อยๆ ค่าอะไรมันก็ต้องแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อืม นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเป็น ราย รายกลุ่มกันนะครับ ซึ่ง ธีมนะครับ ธีมที่น่าสนใจนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็เป็น ห้ากลุ่มแรกนี่แหละ นะครับ เป็น ห้ากลุ่มแรก เพราะว่าสังเกตไหม สังเกตไหมครับ คือ อ่ะ เอาง่ายๆ กลุ่มเหล็กแล้วกัน เนี่ย กลุ่มเหล็กตรงเนี้ยนะ คือพอวันที่เขาขึ้นมาใช่ไหมครับ ปึ้งขึ้นมาเนี่ย เขาก็อยู่ ข้างบนยาวเลย เห็นปะ นะครับ ตัวที่ขึ้นมาได้เนี่ย เห็นไหม ถ้า ถ้าตอนนี้มันไซด์เวย์อยู่ใช่ไหม ปื๊ด แล้วอยู่ดีมาโดดขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ แสดงว่าใช้ได้ละ นะครับ เพราะฉะนั้น กลุ่มที่นำตลาดนะครับ กลุ่มที่นำตลาดหมายถึง sector ที่นำตลาดก็จะเป็นหุ้นกลุ่มนั้นๆแหละ ที่มันจะดึงนะครับ หรือว่ามันมีโอกาสชนะตัวเซตนั่นเองนะครับ มีโอกาสชนะตัวเซตนั่นเอง ซึ่งเราก็จะให้ความสนใจนะ ในปี หกห้า เนี่ยมีกลุ่ม steel พี อาร์ โอ พี อาร์ โอ เอฟ นะครับ กลุ่ม packing กลุ่ม ไอ ซี ที กลุ่มกระดาษ กลุ่ม paper นะนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็จะมา deep detail กันนะครับ deep detail ว่าเฮ้ยกลุ่มเหล็กเนี่ย กลุ่มเหล็กเนี่ย มันมีตัวไหนน่าสนใจครับ อันนี้ผมทำข้อมูลมาเนี่ย ผมทำข้อมูลมาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งปีที่แล้วนะ จนถึงสามสิบปีที่แล้วอ่านะครับ ตัวกลุ่มเหล็กนะครับ กลุ่มเหล็ก ชนะเพื่อนเลยเนี่ยคือตัวเซน ซี อี เอ็น เซนชนะเพื่อนเลยบวกมา สี่ร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมา ที จี Pro นะครับ รองลงมา ซี เอส พี รองลงมา จี เจ เอส แล้วก็รองลงมาก็เป็น Innox นะครับ นี่แหละ คุณก็ไปทำการบ้านต่ออีกตัวเนี้ย เห็นไหมนะครับ เพราะว่าเราไล่เรียงมาละ เราไล่เรียงมาแล้วว่ามันมีเส้น ที จี Pro ซี เอส พี จี เจ เอส Innox บวกมานี่กลุ่มเหล็กนี้ครับ แต่ละตัวนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเนี่ยครับ แปดตัวเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ นี่คือกลุ่มเหล็กนะครับ กลุ่มนี้น่าสนใจ กลุ่มนี้น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เฮ้ย เหล็กมันยังมีโอกาสแพงขึ้นได้อีก เราจะเลือกตัวไหนดีก็ไปเลือกเอาละครับ ไปเลือกเอาดูหาหาดูแค่ห้าตัวแรกก็พอนะครับ ห้าตัวแรกก็พอนะครับ แล้วเราก็ select เข้าไปหนึ่งตัว ถูกไหมคุณชอบตัวไหนเอาเอาหนึ่งตัว เพราะว่าหุ้นมันมีห้ากลุ่มใช่ไหมเราเอากระจายห้ากลุ่มเลย กลุ่มละตัวเอาทีเด็ด เอาทีเด็ดนะครับ เอาทีเด็ดแค่ตัวเดียวของแต่ละกลุ่มนะ ของแต่ละกลุ่มนะครับอ่ะก็ไปเลือกเอานะ ไปทำการบ้านต่อนะครับสำหรับพื้นฐานนะเพื่อนๆไปดูต่อเองนะครับ ว่าเป็นตัวเส้น ที จี Pro ซี เอส พี จี จี เอส แล้วก็ Innox นะครับ Innox อ่านะ อันนี้สำหรับกลุ่มเหล็กนะครับ อันนี้กลุ่มเหล็กนะกลุ่มเหล็กนะครับ ไปทำการบ้านต่อนะ แล้วก็เลือกมาหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวมา เราจะแบบถือกันไปยาวๆเลยก็ได้นะครับ อืมหนึ่งตัวเนาะ ถัดไป ถัดไป กลุ่มไหนอีกคราวนี้ กลุ่มไหนอีก กลุ่มที่สองคือกลุ่ม นี่ไง พี อาร์ โอ เอฟ นะครับ ผลิตภัณฑ์พิเศษ ผลิตภัณฑ์พิเศษนะก็มีอยู่สี่ตัวที่เทรดได้นะ ก็มี เอส โอ บี ดับเบิลยู จี แล้วก็ Genco เอส ไอ เอส บี นะครับ ก็โดยเฉลี่ยก็นี่ไง โดยเฉลี่ยนี่ก็ถ้าเอาสามตัวรวมกันนี่ก็โหเยอะนะ ก็เยอะนะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย อีกสองตัวนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ บี ดับเบิลยู จี นี่ถ้าไม่โดนทุบนี่ร้อยอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ ก็ไปเลือกเอานะ เอส โอ บี ดับเบิลยู จี Genco นะสามตัวนี้คุณไปเลือกเอาว่าเฮ้ย เราจะเอาตัวไหนดีใส่เข้ามาในพอร์ตอีกหนึ่งตัว ถูกไหมไปดูพื้นฐานเอานะครับ ไปดูพื้นฐานเอานะ อืมนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ตัวนี้น่าสนใจใครที่ดูหุ้นน่าสนใจของทางช่องเรานี่ก็น่าจะได้ไอ้สองตัวเนี้ยไปนะครับ เอส โอ กับ บี ดับเบิลยู จี นี่แหละนะ โอเค ถัดไปนะครับ กลุ่มถัดไปคือ กลุ่ม Packing Packing มีเยอะเลย Packing มีเยอะเลยนะครับ อืม ไปเลือกเอานะนี่ไง เอส แอล พี สีไทย เอ็น อี พี เอส ซี จี พี Packing ที พี พี ที พี พี ห้าตัวนี้นะครับ พวกนี้ยังไม่ต้องเอาเพราะว่าจุ๋มจิ๋มถูกป่ะ แต่ว่าไอ้ห้าตัวนี้นี่ขึ้นมา มันเป็นตัวท็อปอะครับทำไมต้องเอาห้าตัวนี้ห้าห้าตัวแรกแล้วกัน ก็มันก็มันก็มันมี Market Share ของมันอะถูกไหมถ้ามันได้กำไรเยอะแสดงว่ามันมีโอกาสทำกำไรเยอะไง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปดูไอ้ตัวจุ๋มจิ๋มหรอกนะครับ แสดงว่ามันมี Market Share เยอะนั่นเองนะ คุณก็มีโอกาสเติบโตเยอะนะครับ ก็ไปดู ห้า ตัวนี้นะสำหรับกลุ่ม Packing นะครับ เอส แอล พี สีไทย เอ็น อี พี นะครับ เอส ซี จี พี ที พี พี นะตัวนี้ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ ไปเลือกเอาหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวนะครับ เก็บใส่ไว้ในพอร์ต เพราะว่าถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมีสักเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ของกลุ่มนี้เนี่ย กลุ่มนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเฉลี่ย ห้า ตัวนะ บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม ก็มาดึงพอร์ตเรานะ เลือกเอานะครับ พื้นฐานลองไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะผมคงไม่ได้ ผมคงไม่ได้พูดถึงเรื่องพื้นฐานนะครับ อืม อันนี้เป็น guideline ของ sector นะ แล้วก็ ถัดไปนะครับ ถัดไป sector ถัดไปคือ sector ไอ ซี ที ไอ ซี ที นี่โหดมากเลยนะ คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกตัวเลยนะ นะแปด แปดตัวเนี่ยนะครับ โอ้โห แต่ว่าประเด็นคือหุ้นเขามีเยอะไง กลุ่ม ไอ ซี ที มันเลยมันมันเลยไม่ได้ดึงขึ้นมาเยอะนะครับ เออมันถัวเฉลี่ยไปเยอะไงนะ ก็ ไอ ซี ที เจ ที เอส ขึ้นบ้างขึ้นบอนะครับ หกสิบหกเด้งนะ อ่า ตัว Ford นะครับ J-Mart เอส ไอ เอส เอส วี โอ เอ Synnex เอ็ม เอฟ เอ ไอ ที พวกเนี้ยดูได้หมดเลย คุณไปเลือกเอาเลยนะครับ คุณไปเลือกเอาเลยนะ ว่าชอบตัวไหน หรือว่า เฮ้ย เออว่ะ กลุ่มนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะจังเลยอะไรเงี้ย คุณก็ให้น้ำหนักมันอาจจะเอาเอาหุ้นจากกลุ่มนี้สักสองตัว อะไรเงี้ย ก็ได้ แล้วแต่ไม่ได้ผิดกติกานะครับ ไม่ได้ผิดกติกานะ เพราะว่าอะไร โอ้โห ถือมาปีหนึ่งนี่ขึ้น โอ้โห เยอะอะ ถ้าถ้าได้ตัวนี้นี่แจ่มเลยนะ แจ่มโบ๊ะเลยนะ หกสิบหก เด้ง บ้าที่สุดนะ ฟอร์ดก็ สองจุด อ่า ประมาณ สองจุดห้า เด้งนะ นะครับ อันนี้ก็เกือบสองเด้ง เจมานะ ก็ถือว่า ไอ ซี ที นี่กลุ่มนี้ค่อนข้างดีนะ กลุ่มนี้ค่อนข้างดีเนี่ยนะ top สิบเนี่ย สิบ อันดับนี้ยังบวกเนี่ย โหลโหลสุดเนี่ยคือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ อืม เนาะ ไปดูพื้นฐานประกอบนะครับ ไปดูพื้นฐานประกอบนะ เออ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่ม Paper มีอยู่ตัวเดียว ยู ที พี นะ ไม่ต้องเลือกเลย กลุ่มนี้ จิ้มไปเลยครับ มันมีตัวเดียวไง ถูกไหมนะครับ อ่ะ ก็นี่แหละนะครับ เป็นห้า sector นะ ห้า sector ที่ ที่ เอ่อนำตลาดในปี หกสี่ และก็มีโอกาสนำตลาดในปี หกห้า นั่นเองนะครับ ถ้าเขายังอยู่สูงเนี่ย เราก็เฮ้ย น่าสนใจนะ เออ น่าสนใจนะครับ อ่า paper สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฉลี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เฉลี่ยประมาณ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ อ่า ถ้าถัวไอ้ตัวนี้เข้ามานี่โอ้ยเยอะ อันนี้ประมาณ ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะครับ ของ ไอ ซี ที นะ อันนี้ packing ก็ประมาณเฉลี่ยก็ประมาณสัก ถ้า ถ้า ถ้าเราเลือกห้าตัวแรกก็ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณสองร้อย สี่ร้อยยี่สิบ หกร้อยอ่ะนะครับห้า sector ห้า sector เนี่ยหกร้อยยี่สิบหารห้าก็ประมาณ ร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณถ้าคุณเลือกมาอย่างละตัวเนี่ย นะครับพอร์ตก็น่าจะ น่าจะเฉลี่ยขึ้นไปอยู่ที่บวกประมาณสัก นี่แหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยจิ้มมาอย่างละตัวนะลองดูนะครับลองดูคือเราไม่เราไม่ใส่ตัวเดียวนะเราใส่แบบ กระจายไปในแต่ละ sector นะครับแล้วเราก็เลือกหุ้นที่ หุ้นที่มันเป็น top five ของเขาแล้วเราก็เลือกเอาไปดูพื้นฐานประกอบนะครับ นะ อันนี้ก็เป็น มุมมองนะครับเป็นมุมมองในในปี หกห้านะกลุ่มที่มาก็เนี่ยเหล็กเหมือนเดิมนะครับกิจการพิเศษ packing ไอ ซี ที Paper พวกนี้มาแน่ๆนะครับมาแน่ๆบวก กว่าตลาดเยอะเลยนะครับบวกมากกว่าตลาดเยอะเลยนะก็นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับไปใช้ประกอบการตัดสินใจการลงทุนเนาะอ่านะครับก็หวังว่าปีนี้คงเป็นปีที่ดีนะครับเป็นปีที่ดีเพราะว่าเซ็ตมันก็กลับขึ้นมาบวกกันเนาะโอเคก็ ประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ